สำหรับโปรไฟล์ Facebook นะคะที่เป็นเฟซปลอมนะคะ รายละเอียดที่คนติดตามเขาที่เราเห็นว่ามันเยอะนั้นนะคะจำนวนนั้นคือเขาเขียนขึ้นมาเองในรายละเอียดส่วนตัว เราจะใส่คนติดตามเรากี่แสนคนก็ใส่ได้ แต่คือจะกดเข้าไปดูจำนวนนั้นไม่ได้นะคะ วิธีใส่นะคะให้ไปที่ Facebook เนาะหลังจากนั้นให้ไปที่สามขีดนะคะ แล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์ พอเราเข้าไปที่โปรไฟล์ปุ๊บเนี่ยข้างใต้โปรไฟล์นะคะ จะมี สาม จุดค่ะ สาม จุดแนวนอนแตะเข้าไป หลังจากนั้นนะคะไปที่แก้ไข พอเราเข้าไปที่แก้ไขนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับโปรไฟล์ ตรงนี้ค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเอง จะเขียนว่าโปรไฟล์นี้มีคนติดตามกี่ล้านคน มีคนถูกใจกี่แสนคนเขียนได้ทั้งหมดนะคะ มิฉะนั้นเวลาที่คนส่งคำขอมาเป็นเพื่อน เห็นจำนวนที่ขึ้นว่าเขามีเพื่อนเยอะ ว่าเขามีคนติดตามเยอะ ห้ามรับโดยเด็ดขาดต้องจิ้มเข้าไปดูก่อนจำนวนคนที่ติดตามนั้นมีตัวจริงหรือไม่ หรือเขาแค่เขียนรายละเอียดนะคะ เวลาเราจิ้มเข้าไปดู เป็นแบบนี้นะคะ รายละเอียดเห็นไหมคะ คนถูกใจเท่าไหร่ คนติดตามเท่าไหร่ เราจะจิ้มเข้าไปดูได้ตรงนี้ ตรงตัวเลขเลยนะคะ แตะเข้าไป ก็จะเห็นรายละเอียดหมดว่ามีใคร ถ้าเป็นของปลอมนะคะ ที่เขาเขียนขึ้นมาจะจิ้มเข้าไปดูไม่ได้ จะบอกแค่ว่าเฟซนี้ ชื่อนี้ คนติดตาม ล้านคน คนถูกใจ สองแสนคน แต่ว่าจิ้มดูไม่ได้สักคน อันนั้นคือเฟซปลอมนะคะ